โรคมือเท้าปากนะคะมักจะเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะเช่นกลุ่มเอนโทรไวรัสหรือว่ากลุ่มคอกซากิไวรัสค่ะกลุ่มเสี่ยงของโรคมือเท้าปากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถติดต่อได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าพบได้บ่อยเนี่ยก็คือกลุ่มเด็กเล็กอายุน้อยกว่า5ปีค่ะการแพร่กระจายของโรคมือเท้าปากนะคะเกิดจากการสัมผัสทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมค่ะทางตรงก็เช่นสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกไอจามเสมหะนะคะมาโดนเยื่อบุตาเราจมูกเรานะคะหรือว่าสัมผัสทางอ้อมก็คือสัมผัสของเล่นหรือว่าพื้นที่ผิวที่มีการปนเปื้อนค่ะหรือว่าเราเนี่ยมือเราปนเปื้อนอุจจาระของผู้ป่วยแล้วก็อาจจะล้างมือไม่สะอาดทำให้เราเวลาเราหยิบจับอาหารเข้าไปเนี่ยก็ได้รับเชื้อโรคของผู้ป่วยผ่านทางการกินค่ะอาการของโรคมือเท้าปากนะคะก็เช่นไข้เจ็บคอมีตุ่มที่บริเวณเพดานอ่อนของเด็กนะคะหรือว่าในบางรายก็จะมีตุ่มที่มือเท้าปากและก็ก้นอวัยวะเพศค่ะการป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะ1ก็คือให้อยู่ห่างจากเด็กที่มีอาการที่เข้าได้กับโรคมือเท้าปากนะคะเด็กที่ป่วยแนะนำให้ใส่แมสถ้าเป็นเด็กที่อายุเกิน2ปีก็ในช่วงที่มีการระบาดของโรคมือเท้าปากเนี่ยควรจะต้องทำความสะอาดทั้งห้องน้ำแล้วก็ของเล่นแล้วก็ห้องเรียนของเด็กด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่บ่อยขึ้นค่ะแนะนำให้เด็กล้างมือด้วยสบู่นะคะเนื่องจากเอนโทรไวรัสที่เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคมือเท้าปากเนี่ยมักจะไม่สามารถยับยั้งได้ด้วย 70% แอลกอฮอล์ค่ะปัจจุบันนะคะมีวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะแต่เป็นวัคซีนที่ป้องกันเฉพาะไวรัสสายพันธุ์ EV71 หรือ Enterovirus 71 นะคะเป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคมือเท้าปากชนิดที่มีภาวะแทรกซ้อนได้ภาวะรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าติดเชื้อในสมองนะคะอย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนตัวนี้ไม่สามารถป้องกันโรคมือเท้าปากที่เกิดจากไวรัสสายพันธุ์อื่นได้ค่ะดังนั้นเนี่ยแพทย์กุมารแพทย์ต้องให้คำแนะนำกับผู้ปกครองว่าการฉีดวัคซีนตัวนี้เนี่ยป้องกันเพียงสายพันธุ์เดียวคือสายพันธุ์ EV71 นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรครุนแรงดังนั้นไม่ได้สามารถป้องกันโรคมือเท้าปากได้ 100% ค่ะข้อควรระวังที่ผู้ปกครองจะต้องคอยสังเกตในเด็กนะคะเช่นเด็กมีอาการไข้สูงซึมลงเดินเซหรือว่าเด็กมีอาการไม่สามารถรับประทานอาหารได้จนปัสสาวะน้อยลงอาการเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องรีบสังเกตและนำส่งโรงพยาบาลค่ะปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัสจำเพาะในโรคมือเท้าปากนะคะยังใช้การรักษาตามอาการค่ะโดยการให้น้ำเกลือเพื่อทดแทนนะคะในเด็กที่ทานอาหารไม่ได้หรืออาจจะมียาชาบรรเทานะคะในเด็กที่เจ็บปากมากแล้วก็ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ค่ะ